สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับ เราจะมาดูข้อแตกต่างระหว่างตัวโน้ตบุ๊ก Acer Nitro นะครับ ระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ตัวใหม่ที่เป็น สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าครับ ตัวด้านซ้ายมือเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ เป็นตัว ตัวรุ่นที่เป็น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ เป็น สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็โลโก้ใหม่ด้วยนะครับ ลายใหม่ นี่ลายเก่า อันนี้จะเป็นตัวที่เป็น Gen สิบสอง นะครับ ลาย Gen สิบสอง อันนี้จะเป็นลายที่เป็นตัว Gen สิบสาม กับ Gen สิบสี่ นะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็เป็น Ryzen เจ็ด ด้วยนะครับ เจ็ด รหัส แปด นะครับ ก็มาดูตรงนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว วี สิบห้า แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Nitro ตัว ห้าหนึ่งห้า นะครับ ตัว วี สิบห้า เนี่ยข้อดีคือเล็กเบานะครับ แล้วก็เล็กเบานะ แล้วก็แรงด้วยนะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่เล็กแล้วก็เบานะครับ ดูความใหญ่นะครับ มันจะมีตัวนี้จะมี heat sink หรือเนี้ย แล้วก็มีพอร์ตเสียบอยู่ข้างหลัง แต่ตัวนี้จะไม่มีนะครับ จะให้ความเล็กกระชับนะครับ ปกติแล้วอะถ้าเป็น Nitro เมื่อก่อนอะผมมีตัวหนึ่งนะครับ ตัว สองพันยี่สิบ นะครับ ก็จะมีตัวเนี้ยยื่นออกมา แต่ถ้าเป็น วี สิบห้า ตัวเนี้ยไม่มี ทำให้น้ำหนักเบานะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังเนี่ยจะมี heat sink เนี่ยที่ระบายความร้อนอ่ะสองช่องเห็นไหมครับ หนึ่ง สอง แต่ตัว วี สิบห้า เนี่ยจะมีแค่ช่องเดียว เห็นไหมแต่ยาว มีช่องเดียวจริงแต่ยาว เห็นไหมครับ น้ำหนักเป็นยังไงบ้างครับ นี่คอยดูนะครับ น้ำหนัก อื้อหืออันนี้นะครับ เบากว่าพอประมาณเลย ตรงนี้แบบเกร็งอ่ะ ต้องเกร็งแขนอ่ะ อันนี้อ่ะ เกร็งแขนเหมือนกันแต่ไม่เยอะเท่านะครับ อ่ะ พอมาดูข้างหน้าแป้นนะครับ ตรงแป้นเนี่ยจะฟูเลยครับ แบบเต็มขอบนี้เลยนะครับ เกือบเต็มขอบเลย แต่แป้นเนี่ยจะกระชับนะครับ จะกระชับมือนะครับ แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับพวกอะไรอะพวกเน็ตบุ๊กอะไรพวกนี้เลยนะ จะเล็กๆ แป้นเล็กๆนะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงนะ เหมาะสำหรับผู้หญิงเลย คือเนี่ยเหมาะสำหรับผู้หญิงแล้วก็เด็กตัวเล็กๆนะครับ นะ เด็กที่แบบให้ลูกหลานอะใช้ตัวโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ นี่ครับ ตรงแผ่นเนี่ยก็ไม่ได้เล็กมากนะครับ เนี่ยดูแทบแทบนี้เห็นไหม ก็ไม่ได้เล็กมากเลยเท่าไหร่ จับพิมพ์ถนัดมือกำลังดีนะครับ แบบว่ามันแบบ มันแบบเล็กดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นโลโก้ใหม่ นะครับ แต่ส่วนตัวนี้จะเป็นโลโก้ Acer เหมือนเดิมอยู่ นะครับสำหรับตัว วี สิบห้า ตัว วี สิบห้า เนี่ย ข้อดีตรงนี้จะเป็นแรม ดี ดี อาร์ ห้า แล้ว ตรงนี้จะเป็น ดี อาร์ สี่ อยู่นะครับ ก็จะมีข้อแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่การใช้งาน แต่ผมชอบความเล็กของมันนี่แหละ นี่ ดู เห็นไหม เอามาซ้อนกัน เห็นไหม เท่ากันเลยนะครับ แต่ตรงนี้หายไป นะครับ แล้วก็ heatsink อ่ะไม่มี อันหนึ่งนะครับ มีแค่อันเดียวนะครับทำให้น้ำหนักหายไปกันเยอะ นะครับสำหรับ โน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ ตัว วี สิบห้า เนี่ยเหมาะสำหรับใคร ผมว่าเหมาะสำหรับทุกคนแหละนะครับ แต่จะให้เหมาะมากที่สุดเนี่ยเหมาะสำหรับเด็กแล้วก็ผู้หญิง นะครับ ที่ต้องการน้ำหนักไม่มาก แต่ต้องการโน้ตบุ๊ก gaming นะครับกำลังดีเลยสำหรับ วี สิบห้า นะครับ แล้วราคาไม่แพงด้วย นะครับ ราคาเปิดตัวมานี่เซอร์ไพรส์เลยไม่แพงด้วย ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับ เราได้ ไอ ห้า Gen สิบสาม แล้วก็ได้ ดี ดี อาร์ ห้า ด้วยนะครับ แรม ตัวแรงเลย นะครับ การ์ดจอก็มีให้เลือกตั้งแต่ สองศูนย์ห้าศูนย์ ก็คือเล่นเกม ปรับสูตร Full เอช ดี ได้ทุกเกมอยู่แล้วนะครับ สบายๆนะครับ ถ้าสนใจก็ลองไปหาซื้อได้นะครับ ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ จะมีลิงก์สั่งซื้อนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงเลย